นี้ ทางขึ้น ดงคะสิริ สถานที่ บำเพ็ญทุกรกิริยา อ่าก็มี ชาวพุทธ ได้ มาบูชาสักการะ ก็ สถานที่ สำคัญขึ้นไป ประมาณห้าร้อยเมตร อ่า ก็ สัมผัส No money no money ก็ทางก็ ชันเหมือนกันนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ก็เหนื่อยเหมือนกัน ชาติธรรมชาติ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เหนื่อยใช้ได้ นะครับที่มองเห็นขาวๆนี่แหละที่เรา ขึ้นไปที่บำเพ็ญทุกรกิริยา แต่ตอนนี้ก็ หายใจแรงๆเหมือนกัน <laughs> ประมาณห้าร้อยหกร้อยเมตรแต่ว่า ก็ ไม่ธรรมดา ก็เหนื่อยใช้ได้ พุทธองค์ก็ได้มา พัก ได้มาบำเพ็ญทุกรกิริยา มีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคอย ลุ้น คอยเชียร์
Chilled water. Chilled water, cold drink.
ธรรมดา ธรรมชาติ นี่ขึ้นไปทางใหญ่ เราไปทางลัด ทางลัดทาง ทางลัดทางไม้โบราณ แล้วขึ้นไปทางแบบนี้ วันนี้ก็ทำ ทางใหม่ ก็ดีขึ้นเยอะ ก็มีมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์น้อง
มอเตอร์ไซเคิล
ที่วัดที่วัดโอ้เต็ม อันนี้มอเตอร์ไซค์เนาะ
ก็บรรยากาศ วิว สบาย วิวสวย
เหนื่อยนะ เหนื่อยรู้ไหม เฮ้ย
ที่เอาพ่อเม่นมาก็แบบนี้แหละ
คุยกับมันรู้เรื่องนะ
เออ
คุยสุพรรณมันไม่รู้เรื่องไง
เออ พ่อเม่นไม่ธรรมดา คุ้มกันได้
ไชน่าไชน่า ไชน่า
เออ
ไชน่า
มันรู้จักไอโฟนคิดดู
มันรู้แล้ว
ดูแป๊บเดียวรู้เลยเนี่ย เฮ้ยรู้ด้วยยี่ห้อไหนรู้ด้วยนะ
รู้เลยมันรู้
ทันสมัยกว่าเราอีก
เออ
เออเดี๋ยว ไปว่ากันดิให้กูถึงฝั่งก่อนเลย เฮ้ย เนี่ยขับขับฟิกูเดินไม่เหนื่อยเหมือนที่นี่นะ
<laughs>
ฟิกูมันเดินง่าย
เดินง่าย
ที่มันเดินง่าย
ปฏิญาณ
สะกิดแยะสะกิดแยะ อ๋อไม่สนใจก็สะกิด
Baba Vegas give biscuit Baba. Give puja Baba.
ใจเย็นอย่างเมื่อวานนะ เมื่อวานนะเป็นคนไทยเนี่ยเขาสาพูดมันไม่รู้เรื่องฝ่ามือกันเลยนะ เอ้ย comeback อีกแล้วมัน comeback อีกแล้ว
โยทลาลม
ไม่เอา
มีดอกไม้
อยากจะซื้อต่อเมื่ออยากซื้อเอง อย่าบังคับจิตใจ เฮ้ยพี่ต้องบอกคุณ come come back ใช่ปะ
ดอกไม้สิบรูปีสิบรูปีอาจารย์ดอกไม้ครับ
เดี๋ยวกูไปพวกมึงจริง
ยาสิบรูปีสิบรูปีดอกไม้ครับ
อ๋อ หมายังมีเลย
एक सौ बीस रुपये है।
โอ้ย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  มีร้านขายธูป
สวัสดีครับ
ขายธูปขายเทียน
Flower ดอกไม้น้ำ
โอ้ย
มาถึงนี้มันไม่พ้นเขตละ
มันไม่มันไม่กล้าขึ้นมา
เออโอ้ย
อันนี้ก็ เป็น วัด ทิเบต
โอ้นี่ที่เด็ดนะ
ครับแต่ว่า นี่ตรงถ้ำ ตรงก็สิริอยู่ ตรงในนี้ พักให้หายเหนื่อยกัน
อันนี้ขึ้นมาถึงแล้ว
เออ
เป็นวัดทิเบตอยู่ข้างหน้า
ทิเบตเขาเฝ้าไว้
อะไร เนี่ยถ้ำดงคะสิริ
ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ฮัลโหล Get name here. What is your name?
Kasela.
<laughs> กาจิลา
Yes.
กาเซลากาเซลา ครับนี่เป็น ถ้ำ ดงคะสิริ เป็นสถานที่ พระโพธิสัตว์ สิทธัตถะ ได้มาพัก ได้มา บำเพ็ญ
ที่
ทุกขกิริยา ที่เป็นถ้ำเล็กๆนะครับก็ไม่ใหญ่
เข้าไปคน
อ่า
ทีละคน
อ่า
อ่าเพราะเป็นช่องเล็ก
เอ่อเป็นถ้ำเล็กๆแต่ก่อนก็เป็น
ๆเล็ก
นั่นเขาปิดไว้ครับเขาปิดไว้เขาทำให้ประตูแต่ก่อนก็จะกว้างหน่อย
ๆอ๋อ อ่าเดี๋ยวนี้ปิดประตู
อันนี้เขาปิดไว้เพื่อ
ใครจะเข้าไปไหว้ต้องไปทีละ
สะดวก
ทีละคน ข้างในก็จะมีคนนั่งสมาธิ
ก็มี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูป
เอาเข้าไปเอาพระคุณเจ้าเข้าไป ที่บำเพ็ญทุกขกิริยาครับ ก็จะมี ถ้ำเล็กๆ เป็นสถานที่ที่ พระองค์ได้มา บำเพ็ญทุกขกิริยา ก็มี เป็นปางที่เขาทรมานถ่ายได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ถ่ายรูปได้ไหม
พระองค์ก็ได้มา บำเพ็ญทุกขกิริยาในในถ้ำนี้ มีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคอยลุ้นคอยเชียร์ แต่ว่าพระองค์ก็ได้ อดอาหาร กั้นลมหายใจอัสสาสะปัสสาสะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างจน พระวรกายสู้ผอม มีเรียกว่าเห็นแต่โครงกระดูก อันนี้ก็เราจะได้เห็น ว่าพระองค์นั้น ทำความเพียร มากมายขนาดไหน กว่าจะได้ ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะ ได้ ฝนใช้องค์ก็ใช้เวลา อยู่ที่ สำนักของท่าน อาราดา อาราดาระดาบทอุทกาดาบส ก็อยู่นั้นก็ประมาณสองปีหรือสามปีอยู่นี่ก็ประมาณ สองสามปีก็ถือว่า เป็นที่บำเพ็ญทุกขกิริยา ที่เรามาเห็นเข้าใจฉะนั้นขอทุกท่านได้ มีความสุขความเจริญโชคดีมีสุขพ้นทุกข์ปลอดภัยทุกท่านเทอญ